สวัสดีครับข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอเรื่องราวที่ก็ค่อนข้างจะช็อกทีเดียวเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการ เขาบอกว่างบหมดนะฮะเลยทำให้ต้องมีการเลื่อนการจ่ายไป ต้องบอกงี้ครับว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยวันที่10กันยายนนั้นก็มีผู้ที่ยิ้มออกนะครับก็คือคนที่รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600 บาทต่อเดือน นะฮะคนที่มีลูกหลาน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ขวบแล้วก็มีรายได้ครอบครัวไม่เกินปีละ 100,000 บาทเนี่ยก็ได้รับ เดือนละ600 บาทนะฮะวันนี้ก็เงินออก นะครับตามสิทธิ์ของท่านละว่างั้นเถอะนะครับแต่ส่วนที่ไม่ออกเนี่ยสิ ซึ่งก็น่าตกใจทีเดียวนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าวันที่10กันยายนเนี่ยนอกเหนือจากเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600 บาทแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เงินเบี้ยความพิการด้วย คือวันเดียวกันละว่างั้นเถอะนะครับ10กันยายนนะครับถ้าวันที่10นั้นไม่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะหรือว่าเสาร์อาทิตย์นะก็จะจ่ายวันที่10แต่ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ก็จะเลื่อนไปอีกฮะอาจจะจ่ายวันที่8วันที่9ก็ได้ นะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น60ถึง69ก็รับ600 70ปีขึ้นไปก็700 80ปีขึ้นไปก็800ต้องจ่าย วันที่10กันยายนแต่ปรากฏว่า ช่วงเวลาสักประมาณทุ่มหนึ่งฮะ เพจของกรมบัญชีกลางนี่เขาบอกว่า คุณวิลาวัณย์พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางบอกว่าตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งทางหน้าเพจ Facebook ท้องถิ่นไทย กรมบัญชีกลางขอเรียนว่าตามขั้นตอนการดำเนินการของกรมบัญชีกลางจะต้องตรวจสอบงบประมาณเพื่อเบิกจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ตามปฏิทินการจ่าย แต่เมื่อตรวจสอบงบประมาณในเดือนกันยายน 2563 พบว่าไม่เพียงพอ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจึงต้องจัดสรรเพิ่ม กรมบัญชีกลางจึงจะสามารถจ่ายได้ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางห่วงใยและเข้าใจในความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน เมื่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้รับงบประมาณเรียบร้อยแล้วกรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์อย่างเร่งด่วนต่อไป และเขาบอกเลยนะฮะคำว่าเร่งด่วนก็คือภายในเดือนกันยายนนี้ ทั้งนี้ขอให้ติดตามข่าวจาก Facebook กรมบัญชีกลางอย่างใกล้ชิดหรือว่า call center 02 270 6400 นะครับก็เป็น call center ที่ยาวดีนะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยฮะพอไปดูในคอมเมนต์ Facebook เนี่ยแต่ละคนก็ เข้ามาต่อว่าต่อขาน นะว่าโอ้โห เร่งไวๆหน่อยคนจนจริงๆคนแก่เขาพิการเขาไม่มีเงินสำรองกินหลายๆวัน นี่นะฮะซึ่งเมื่อกรมบัญชีกลางเขาโพสต์อย่างนี้ขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูที่เพจของท้องถิ่นไทยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาก็มีการชี้แจงนะครับว่าคุณประยูรรัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยบอกว่า กรณีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการ ให้กับคนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำเดือนกันยายนมีความจำเป็นต้องเลื่อนการจ่ายเงิน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่นมาจ่ายเป็นเงินเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุแล้วโดยจะเร่งรัดจ่ายเงินให้แล้วเสร็จ ภายในวันอังคารที่ 22 กันยายนนี้ นี่ ก็หมายความว่า ล่าช้า เงินไม่พอ ถ้าตามที่กรมบัญชีกลางบอกเนี่ยเพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาก็เลยไปเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่นมาจ่าย ก็แปลกดีนะ จริงๆแล้วเงินที่จะต้องมาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเนี่ยมันต้องตั้งงบประมาณไว้เป็นรายปีแต่นี่บอกเงินหมดแล้วไม่พอ ต้องไปแปลงงบประมาณตัวอื่นมาจ่าย นี่ก็เช่นเดียวกันฮะเข้าไปดูในคอมเมนต์ ของผู้สูงอายุผู้พิการแน่นอนฮะก็ต้องมาโอ้โห คือต้นตอก็อยู่ที่นี่แหละนะครับว่าเนี่ย ปัญหาจ่ายรับจัดสรรไม่พอ คือแต่ละคอมเมนต์แน่นอนฮะก็คงจะไม่มีใครมา <laughs> ชื่นชมนะฮะก็ต้องมาต่อว่าต่อขานจะเบียดเบียนกันไปถึงไหนละอายกันบ้างสิทำอะไรคิดถึงคนอื่นโง่นี่ นานเกินไปหรือเปล่าคนแก่คนพิการที่เขาไม่มีรายได้เขาเดือดร้อน จากวันที่10แล้วบอกว่ารอหน่อยนะ วันที่22กันยายนได้แน่ ก็คือรออีก12วันเกือบ2อาทิตย์ คือก็ต้องบอกตรงๆนะฮะว่าเงินมันก็ ถ้าคนที่มีหน่อยก็บอกมันก็ไม่ได้เยอะแต่คนที่เขาไม่มีมันก็ไม่น้อยนะฮะเงิน600 700 800 บาทเนี่ย สมัยที่ผมไม่มีเงินเนี่ยก็ซื้อมาม่าเนี่ยห่อละ6บาทเนี่ย600เนี่ย ก็ได้100ห่อนะ ทานได้เป็นเดือนว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้น แล้วต้องมองย้อนไปก็แหมนะถ้าเกิดว่าถึงวันนี้ ไอ้เรื่องซื้อเรือดำน้ำเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดไม่ชะลอไปก่อนโอ้โห งานเข้าหนักกว่าเดิมผมว่าทัวร์ลงหนักเลย ประมาณว่าเนี่ยมีเงินจะไปซื้อเรือดำน้ำ แต่งบจัดสรรสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเนี่ย งบหมด คือจริงๆแล้วเงินตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเงินที่มาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนทำให้เขาเนี่ย ลืมตาอ้าปากได้ในส่วนหนึ่งละว่างั้นเถอะนะฮะก็มาเยียวยาเบื้องต้น คือทำดีมาแล้วอะแต่มาตายตอนจบ ก็คือเงินเนี่ยจ่ายมาทุกเดือนแต่พอมาเดือนเนี้ย แม่ก็เรียกว่างานเข้าอย่างใหญ่หลวงนะสำหรับรัฐบาลเลยทีเดียว นะฮะต้องบอกว่ายังโชคดีอยู่หน่อยเดียวนะ ที่เรื่องเรือดำน้ำจบไปไม่งั้นโอ้โหนี่มัน double เลยแต่อย่างไรก็ตามฮะ ก็ต้องเห็นอกเห็นใจสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ ที่เขารอในแต่ละเดือน แต่ปรากฏว่าโอ้โหพอถึงวันที่10แล้ว ก็ต้องบอกนะว่าการแจ้งนะฮะของ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนี้ก็อาจจะแจ้งช้าไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมดูเนี่ย เขาก็แจ้งมาเมื่อ5ชั่วโมง นะฮะก็คือถ้านับแล้วก็ประมาณสัก4โมงเย็น5โมงเย็นของวันที่10กันยายนนะครับที่เขาแจ้งมาเนี่ย ซึ่งผู้สูงอายุกับผู้พิการเนี่ยเขาก็รอมาตลอดทั้งวัน ก็เห็น เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้แล้วเดี๋ยวฉันก็คงได้ปรากฏ ไม่ได้สิฮะ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นความ จะบอกว่าผิดพลาดก็น่าจะ คือ ต้องรู้นะฮะจริงๆแล้ว ถ้าบอกว่าเงินเนี่ยกันยายนไม่พอจริงๆเนี่ยตั้งแต่กรกฎาสิงหานี่ต้องรู้แล้ว <laughs> ต้องแปลงตั้งแต่ต้นน่ะตั้งแต่สัก 2-3 เดือนก่อน แต่มารอให้ถึงขนาดว่า เงินหมด นะฮะเดี๋ยวกำลังเปลี่ยนแปลงงบตัวอื่นมารออีกหน่อยนะอีก2อาทิตย์นี่แม่คำนี้นี่ มันก็ทำร้ายจิตใจของคนที่เขากำลังรอเงินตรงนี้พอสมควรนะ ก็ต้องบอกว่า งานนี้ ทำดีมาตลอดอะสำหรับทั้งเงิน เยียวยาผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดทั้ง3ตัวเนี้ยก็ช่วยเหลือคนมาตลอด แม้แต่ว่า มาตายตอนเนี้ยนะครับเกือบตายตอนจบแบบเนี้ย แต่อย่างไรก็ตามฮะ ก็ต้อง บอกว่าอะ ถ้าเกิดว่าทำได้จริงนะว่ายังไงต้องถึงมือประชาชนภายในวันที่22กันยายนนี้ ก็คงจะไม่มีทางอื่นนะมันมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ต้องให้กำลังใจสำหรับ ผู้สูงอายุผู้พิการแล้วฮะว่าก็รออีก12วัน แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ นะของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและกรมบัญชีกลางด้วยแล้วกันนะฮะ ว่าอย่างไรก็ตามครับก็ทำให้ได้ อย่างที่พูดแล้วกันนะว่าวันที่22กันยายนนี้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการถึงมือประชาชนแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ